สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เป็นมื้อวันพระนะครับผมมื้อนี้วันพระ ขึ้น8ค่ำเดือน1นะครับผมเดือน1เดือนอ้ายนะครับผม มื้อนี้ก็วันที่12นะครับผมแล้ววันที่นี่มื้อนี้เฮาสิมา ขอขมานะครับผมมา ไหว้ขอขมา จุดธูป16ดอกนะครับผมเพื่อนๆเนาะเพื่อเสริมบารมีนะครับผมเสริมโชคเสริมดวงชะตานะครับผม โอ้แมวก็ได้ นะครับผม ตาม ที่เพิ่นตำราเพิ่นบอกมานะครับผมกะ ของในพิธีกะสิมีนะครับผมตามที่ได้เขียนมาก็ตามนี้นะครับผม เพิ่นก็บอกว่าธูปหอม16ดอกนะครับผมอันนี้เป็นธูปหอมนะครับผมเด้อตัวนี้เป็นธูปหอมนะครับผม แล้วก็ เทียนขาว1เล่มนะครับผมแล้วก็เงิน จำนวน9เหรียญ9บาทนะครับผมน้ำเปล่า1ขวดนะครับผมผลไม้แล้วแต่สะดวกนะครับผม ก็สิเป็นของ1อย่าง3อย่าง5อย่าง7อย่าง9อย่างแล้วแต่เราสะดวกนะครับผมเนาะ บางที่เราอาจสิใส่ อย่างเดียวก็ได้นะครับผมแล้วก็3อย่าง5อย่าง7อย่าง9อย่างจังเฮาเตรียมมานี่ก็เป็นผลไม้5อย่างนะครับผม ผลไม้5อย่างก็สิมี ส้มเขียวหวานมีแอปเปิลมีกล้วยมีลำไยแล้วก็มีพุทรานะครับผม มีหาอย่างเนาะครับผมเนาะนะครับผมแล้วก็ เอาเฮาสิมา ทำพิธีกันเลยนะครับผมเพื่อนเนาะ นะครับผมอันดับแรกเฮาก็สิจุดเทียนนะครับผม โอ้คือลมแท้ ลมพด นะครับผม ต่อไปเฮาก็สิ จุดธูปนะครับผม นะครับผม นะครับ เฮาก็สิกล่าวคำนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขออธิษฐานอัญเชิญ คุณครูบาอาจารย์นะครับผมคุณพ่อคุณแม่นะครับผมเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับผมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับผมรวมทั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับผม ข้าพเจ้ามีชื่อว่า ใส่ชื่อเจ้าของเข้าไปนะครับผมเนาะ วันนี้ข้าพเจ้าได้น้อมนำมาผลไม้พร้อมทั้งเครื่องสักการะบูชา มาขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอภัยโทษยกเว้นโทษอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าในกายสังขารนี้ด้วยเถิดอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรกับข้าพเจ้าอีกต่อไปบัดนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกผิดและสำนึกในกรรมนั้นแล้วด้วยใจจริง และได้จัดเครื่องสักการบูชา น้อมนำมาขอขมาต่อท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายโปรดรับและขอทุกท่านโปรดเมตตาถอดถอนคำสาปแช่งที่ได้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพพระบารมีแห่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยญาณบารมีแห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและขออัญเชิญทุกๆท่านทุกๆพระองค์พระแม่ธรณีช่วยโปรดเปิดทางเปิดแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ วินาทีนี้ตอนนี้จงมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคมีลาภเข้ามาทุกทิศทุกทาง จงมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เป็นมหาเศรษฐี สาธุ ต่อไปเราก็จะกล่าวคาถานะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติจิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติสาธุ นะครับผม แล้วเราก็เสียเงินเหรียญบาทนะครับผมใส่ลงไปในหลุมนะครับผมหลุมเราได้ขุดไปแล้วนะครับผม เอาเงิน เหรียญ9 บาท นะครับผมใส่ลงไป ครับ ก็เหรียญถม ครับผม แล้วก็สิปักธูปนะครับ นะครับผมเราก็ได้ ปักธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปเราก็สิ หยาดน้ำนะครับผม สาธุเด้อเจ้ากรรมนายเวรเด้อ ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ให้หายจากสิ่งชั่วร้ายให้หายจากสิ่งที่บ่ดีนะครับผมขอขมาลาโทษเจ้าพ่อเจ้าแม่คุณครูบาอาจารย์เจ้าแม่ธรณีเด้อนะครับผมจงรับรู้นะครับผมในการ ทำขอขมาในครั้งนี้นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอภัยนะครับผมจงให้หมดสิ้นมาไล่หายไปให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะครับผมให้มีแต่โศกแต่ลาภเข้ามานะครับผมให้มีแต่โศกมีแต่ชัย มีแต่สิ่งดีๆสิ่งชั่วร้ายหายไปนะครับขอขมาลาโทษสิ่งใดได้ล่วงเกินไปแล้วนะครับผมด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งหลายนะครับผมก็ขอให้อโหสิกรรมแจกันนะครับผมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเด้อขอให้โศกให้ลาภขอให้มีแต่สิ่งดีๆสาธุ นะครับผม เราก็ได้หยาดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนเนาะ นี่นะครับผม ก็เป็นนั้นว่า เสร็จพิธีนะครับผมเฮากะสี นะครับผมเฮากะสีรอจนทั่วเบิดนะครับผม นะครับผมนี่ก็ นะครับเฮากา เสริมดวงเสริมชะตานะครับผมเพื่อสิเป็นสิริมงคลนะครับผมให้ นะครับผมแก่ การดำรงชีวิตของเฮานะครับผมตามตำราเพิ่นกะนะครับผมเขาก็ได้เขียนมานะครับผมได้เขียนมา เป็น คำเว้านะครับผมเพิ่น เขียนให้นะครับเนาะ นะครับผม อันนี้นะครับผมตามนี้เนาะนี่นะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นคำเว้านะครับผมต่อลงมานี่นะครับผมเนาะ นี่นะครับ นะครับมันก็สองหน้าหน้าเครื่องนะครับผมหน้าเครื่องครั้งนี้ก็สิมีอีกนะครับผม นี่นะครับผมเนาะ นี่นะครับ หลายเติบอยู่เด้นะครับผมอันนี้เป็นคาถานะครับผมสุดท้ายนี่เป็นคาถานะครับผม นี่ครับ สามบรรทัดสุดท้ายนี่นะครับผมเนาะ นี่นะครับผม นะครับผมตัวนี้เนาะนี่สามบรรทัดสุดท้ายนี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นคาถานะครับผม นะครับผมเอานะครับผมเฮาก็ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอขมาลาโทษ นะครับผมได้ล่วงเกินอันใดไปก็ดีนะครับผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับพิธีของเฮาก็มีเพียงส่ำนี้นะครับผมเฮาก็ได้เฮ็ดกันโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงนะครับบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับผมเพื่อนๆเนาะเพิ่งสิมาเฮ็ดนี่ล่ะนะครับผมเพื่อว่ามันสิดีขึ้นนะครับผมเอาปากกามีโศกมีไส้นะครับผมก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะ เอากะขอสวัสดีครับเพื่อนๆ